สวัสดีค่ะ อยู่ช่องตัวเล็ก ชาแนล นะคะทุกคน <coughs> มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เราจะไปออกงานกันนะคะ หลังจากที่โควิดมานะคะ โควิดมาเราก็บ่ได้ออกงานนอกพื้นที่เลย เรามีแต่ไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่ที่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งนักดนตรีทั้งคอนวอย คอนวอยไปแล้วส่วนหนึ่งเมื่อวานนะคะ ก็มีทั้งนักดนตรี แล้วก็ทีมงานแดนเซอร์ แล้วก็ทีมงานนักร้องนะคะกำลังเตรียมตัวค่ะ <coughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ อีกอย่างห้ามกดข้ามโฆษณาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเล็กนะคะ โอเค โอเคค่ะ ตัวเล็กจะพาไปดูบรรยากาศการทำงานของเรานะคะ หลังจากที่เราบ่ได้ไปออกงานเลยนะคะ ตั้งแต่มาจากขอนแก่นรอบที่แล้วนะคะ ตั้งแต่ที่เราไปทัวร์ชลบุรี เราไปทัวร์กันนะคะ แล้วทีนี้เราบ่ได้ออกงานเลย เรากลับมาก็คือเป็นโควิดค่ะพี่น้อง เขาเจ้าติดโควิด เขาเจ้าบ่ให้ทำการแสดงนะคะ เจ้าภาพลงมาก็มีแต่ว่าเลื่อนนะคะ ก็ดีที่มีแต่งานเลื่อนนะคะ ไม่มีงานยกเลิกนะคะ โอเคค่ะ เราจะให้บรรยากาศกันเลยค่ะ ไปกันเลย อาจารย์บาท นี่นะคะ อันนี้คือรถนักดนตรีนะคะทุกคน เพิ่นกำลังขนของ เพิ่นก็ต้องขี่รถมาเอาของอยู่บ้านพักนะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาของมานะคะ เพิ่นก็มาขนเอาของ โอ้ยให้ทานแน่น้องนอด
โอ้ยน้องว่าสั้นบักกะบักซะตอแหล
ว้าวบ่หัวตอแหลนี่นะคะเพิ่นก็มาเอาของอยู่นี่นะคะ ฮะ ท่ายัง นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเวทีส่วนหนึ่งที่เราเอาไปไม่ไม่หมดนะคะ ว่ามันเป็นวงกลางนะคะว่ามันวงไงถ้าวงไงเราจะเอาไปเบิดนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้รถก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปขนของขึ้นรถกันนะคะ เอาเจ้าบาทก็ออฟสิออฟออฟบอสันกบ เอาเจ้าบาทก็
เอามายืมเนี่ยเถอะ
บอเอากับเอากับเอากับผู้ใดเกาะบอกไปเอาเงินกับผู้ใดเกาะ
ไม่ไงวันหน้า
เอ้ยมันน่าเอ้ยแม่นมันนะโอเอ้ยมันน่าเอาจักบาท
สองร้อยว่าสั้น
โอเคเดี๋ยวสิเอายาไปมาให้เด้อมีวันหน้านะคะใช่ยังกันนะ
เบิ่งอันเนื้อก่อนลำสิได้ลำมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
อยุดใส่ละบัดเนี่ยดาวโอ้ยหามเอ้ย
นี่เด้ พากันเบิ่งเอาคือสิซุ่มน่ะค่ะแท้คือสิซุ่มค่ะแท้
โอ้ยไป
พุ่นบอสมาแล้วพุ่น
พุ่นพุ่นมึงไปถ่ายพุ่น
พุ่น
ดาราดัง
นี่นะคะ เป็นบอสนะคะกำลังเตรียมตัวนะคะ สวยทุกวัน เอา
มองนี่อ๋อโอเค thank you เดี๋ยว มึงถ่ายคลิปมาใช่ไหม
กูไม่ได้แกล้งมึงหรอกน่ากูบ่
จับ
มันถ่ายมาแต่หุ่นมันถ่ายมาแต่หน้าประตูเฮือน
เคยเห็นจังสัน โมเมนกูบ่เคยเป็นคนจังสันกู
เอา
เสร็จแล้ว
บ่เคยเป็นคนแนวนั้น
จบเอง
นะคะ
จบเพียงเสือ
หลังหลังหลัง
คนกำลังปรึกษา
หัวหมด
หลัง
กัน
หลังหลัง
หางเครื่องหัวสันสวน
เดี๋ยวเราจะไปขนของขึ้นรถกันเลยค่ะ
ไปอีก ไปอีก
กูก็ต้องล้ำแต่ที่แรก
ยกยังก็บอกไม่ด้วยล่ะ
อะไร
นอนอุ่นมือเลยอ่ะถ่ายผู้ชายมา
เอาก็ขังหมาไว้ข้างนอก
อ้าวไม่ใช่มาว่าสันไม่เปรี้ยวโอ๊ย
ก็ขังหมาไว้ข้างนอกเอามันเขามานอนนำ
มันขึ้นขั้นนั้นพอดีเลยมาตื่นเต้น
ไป
ขึ้นขั้นนั้นคือสองเลยสองฝั่งเลยจกสองฝั่งแล้วก็นอน
ก็จาก
ก็ดี
เอิญมันเขามาในห้องกับปิดประตูที่ล่ะ
ก็ดีกะรีแห้งอะสู
รถผู้ใดค่ะขางรถผู้ใด
เอ้ยว่าได้เลยหาเว็บซองชิโป
คันคนนอนมันกับนอนนี่จูดีนะ
เตือ
เออ
คันเธอนอนเดี๋ยวมันกับนอน
นะสูขึ้นเด้ ป้อนไปสองนิ้วสองมือนะ
มันเหลือผลของพี่นะ
อ๋อ
เฮ้ย พอดีเฮ้ย กาย
โอเคค่ะถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นายแบบสดหลวดสดตลอดกาล
โอ้
เฮาเล่นอยู่โรงเรียนนะคะตอนนี้
ง่วง ก็ยังนอนอยู่อะคือนอนบ่อิ่ม
วงกลางนะคะ
รู้สึกนอนไม่อิ่ม
นอนอยู่กับ นี่เหลือสามสิ่งยังไม่ลงจากรถ <laughs> สามสิ่งขนองลำเอมี่นอนนอนแสบบอ
ง่วงอะ รู้สึกแบบ
ขี้ข้านอ่ะ
มันนอนแสบอยู่แต่ว่า
เอ๊
ฝ่ายลง
ฉันบ่อยากถือว่าฉันตกใจพันเจ้าอยู่เลย
ใจสั่นมึงขอแฟนเก่า
ใจสั่นของแฟนเขา นี่นะคะ
ใจสั่นเมื่อพอรถโค้ง
โค้งกับตัวใหญ่อีหลีบ่หันนะฟึบบนว่าซั่น อามเงยวะ
โคตรแบบนั้นมันหนาขี้เร็วขนาดนั้น
อีหลี
ตามหลักแล้ว
บัดนี้ซุ่มอยู่ท้องข้างหน้าก็กรีดบัดนี้อันอีซุ่ม
ถึงบ่มีขั้นเฮามันก็เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุอยู่ดีเวลามันโค้งอ่ะ
แม่น เขาก็ต้องพากันตกใจ
ผลวินิจฉัยเอ่อ ผลวิเคราะห์ออกมาแล้วนะคะเขาบ่น่าจะเมาเขาน่าจะเมาหรือไม่ก็เขาน่าจะรีบมากเกินเหตุหรือไม่ก็น่าจะโมโหอยู่นะตอนนั้น
เครียดให้เมียบ่ฝ่าฝ่าไปหาเมีย
ก็ไปศูนย์
อาจจะสูนอยู่หรือเครียดหยัง
ก็เลยมาลงกับซุปนี้
ก็เลยว่าฟ้าวนะฟ้าวแบบเมีย
เอา
เออ
กินตำบักหุ่งเปล่า
ขั้นนี้แหละเข้าสิมา
เออฝ่าว่าอันนี้เมีย
เมียกินตำบักหุ่งนะ
<laughs> ไม่กินแต่มะฮง
เราไปงานกับพี่น้อง
อาจเป็นไปได้นะทุกคน
ห่อนข้างล่างกับห่อน
มันหามันแดดไงฮะ
เปียคือกองเซิร์นอยู่
เออถือออมอยู่ โอเคค่ะ ก็เหลือสองสิ่งเหมือนเดิมเมื่อยพี่น้องเมื่อยนั่งรถ ไม่เคยวิ่งรถกับวิ่ง ฉันกินยาแก่นแก่เมารถก็เอ็นอีตาก็เลยว่าก็เลยหลับนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวจะพาไปทัวร์ปิดแล้วก็ได้ลงเลยไหม
อ๋อ
แมน เราไปข้างล่างกันเลย
ไม่อย่างใคร
บรรยากาศหลังเวทีนะคะ พอเดี๋ยวนี้โรงเรียนได้พี่น้องมันจะ อืม บรรยากาศนะคะ
เห็นมันตะไคร้แล้วนะว่ามันมาแห้งเขาก็เลยชะลอ
หนาค่ำ
ผู้คนอยู่
รถกระบะ
หลังเวทีแล้วก็มีบรรยากาศ
ร้อยร้อยร้อยยี่เลยจ้ะ
ออกงานอะไรก็มีเรื่องโซเลกันหลายๆเรื่องนะทุกคน
ก็พากันตกใจกรีดพากันเลยจ้ะ
ประมาณต้อยหมด
นะคะ
มีเดี๋ยวก็ไป
คลิป
ชุมนุมชุมนุม บรรยากาศการเวทีนะคะ
ทุ่มนึงนะพี่น้องทุ่มนึงโดยประมาณถึงเที่ยงคืนนะบ่เกินเที่ยงคืนนะพี่น้อง
ได้ใช่บนหน้าเวทีเวทีเอ่อเวทีกลางนะคะทุกคนเวทีกลาง กองตามกันตุ่มๆ นี่นะคะ พยายามไปหาอาทีมไลฟ์สดนะ สวัสดีน้องตาล
สวัสดีครับผม
วันนี้เราทำการไลฟ์สดเอาหมูพันมาหมูพันมาเหตุงานซอยหมูพันหอน
แม่นแม่น คนเดียวซะก่อนตอนนี้รอหมู่กัน เพราะว่าอั่นคันหมู่สิมารถนั่นนำกันนี่ก็ นี่ก็ว่ามันนั่น
นั่งข้อกัน
เขาเขาหลามมัดมาอยู่ แน่นเอียดเลย
แน่นอิงติ่ง
แม่นครับ
เราจะได้สดที่กลุ่มปิดนะคะไม่ใช่สาธารณะ มันวะ
สาธารณะ
ก็ถือเดี๋ยวว่าทองว่าว่าทอง
สาธารณะ
สาธารณะบ่
จ้าสาธารณะ
ดอกใส่เล็กมากแล้วบอกว่าทอง นี่นะคะเป็นบรรยากาศของน้องตาลน้องตาลตอนนี้น้องตาลก็จะเตรียมเตรียมของแบบนี้นะพี่น้องเวิง
แม่นครับ อย่างคนเดียวไปซะก่อน
นี่นะคะ ถ้าเกิดคนตีกันได้จะไหนบ่นี่
ฮะ
ถ้าเกิดคนตีกันจะไหนบ่นี่
โมกอยู่นี่นะ
ก็มกอยู่นี่แหล้ว
ไปซื้อบอกไปซื้อเต็นท์น้ำ
คนติดคนตีกันต้องแล่นไปกันของแม่นข่อยสิเจ็บมาได้ก็สร้างของให้หามุนเพราะว่าอยู่นี่เป็นเสีย
แพงนะคะแพงแพงแพงต้องเบิ่งซอยกันนะคะว่าคนคนเบิ่งว่ามีคนตกหลายอยู่แล้วแมันบ่
แม่น
ต้องเบิ่งซอยกันว่า คนนี้สิย่างเข้ามาหาเฮาบ่นะคะบางนาก็ต้องเอาเต็นท์นะคะ เออบ่มีเต็นท์เนาะ
ซุ่มซุ่มหนา
สั่งอยู่สั่งอยู่
ซุ่มหนาผมตีกันก่อนเดี๋ยว
เป็นเต็นท์สี่เหลี่ยมแบบบอลน่ะ
เต็นท์เต็นท์เออเต็นท์มากลางเลย
เออแล้วก็ หาอั่นผ้าบังข้างโลด
ถ้าเกิดเขาย้อนขวดกัน
แม่น
นี่เลยนะ
บ่ก็ให้มันป่อนออกไปแต่กล้อง
<laughs> แบบจ้อหัววงกลม
เออห้ามคนเข้ามา
หาคนถามว่าตายแล้วหายใจออกบ่ล่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศเป็นงานแรกนะคะที่เฮาเดี๋ยวออก มา เพราะว่าโควิดนะคะพี่น้อง เบิ่งน้องตาลก็จะเตรียมของถึงตัวอย่างคือน้องตาลต้องคนเองนะคะเพราะไม่มีคนซอยนะคะก็ต้องคนเองทำเองหมดเลย ก็ต้องรอทีมงานอีกสองคนนะคะทีมงานอีกสองคนมาในหอดว่าในสอดนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของเรา ตอนนี้นักดนตรีกำลังเอ่อ บอบอบอกูย่านใจสั่น ใจมันสั่นสั่นนี่นะคะบรรยากาศหน้าเวทีของเรา ตอนนี้นักดนตรีกำลังเอ่อเตรียมของขึ้นนะคะ คือผลกำลังเคลียร์ของ อันนี้เป็นเวทีกลางนะคะ ทุกคนเป็นเวทีกลางนะคะ โอ้ยเมื่อย เราก็จะพาเดินอ้อมอ้อมนะคะ อ้อมอ้อมมาอ้อมมาพี่น้องอ้อมมา อืม อันนี้เราดังดนตรีนะพี่น้องเราดังดนตรี สวัสดีพี่หนิงค่ะ วันนี้พี่หนิงของเราก็มานะคะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้อันนี้ของเราก็มานะคะ
ย้อนแสงบ่
นี่ละก็ยังหาแสง
<laughs>
อ้าย
หมุนยาก
พี่หนิงของเราก็มานะคะทุกคน เออว่าไปยังดอกนั่งกันหันละ
เป็นไดบูป่ะเนี่ย
บ่มีศาสตร์นางเลยวันนี้ตายแล้ว
อืม
ศาสตร์ศาสตร์เฮียโอเคให้พี่หนิงพักผ่อนนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวตัวเล็กไปเตรียมของ อันนี้แม่ต้อยก็ขนขนของลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะไปหาที่นั่งกันเลยนะคะ เขาก็จะไปหาที่นั่งกันเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะคือทีมนั้นแม่ต้อยแล้วก็พี่แมนนะคะ วันนี้เราก็มีโซมีโชว์พิเศษด้วยเด้อฝากติดตามนะคะ ฝากติดตามสู้ๆนะคะแม่ต้อยสู้ๆไอแม่นไม่ศาสตร์บ่นั่น ศาสตร์เรื่องมีอยู่บ่ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศ โอเคค่ะ
บะอ้วนมันไงเบา
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ อีกอย่างห้ามกดห้ามกดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย